สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านยำเหี้ยนะครับ
ร้านยำอะไรนะครับ
ยำเหี้ยครับ
ยำเหี้ยนะครับตอนนี้เกสอยู่บริเวณไหนครับของซอยครับ
อยู่ที่ บริเวณท้ายซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า นะครับ
รามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ
นะครับ
อ๋อนี่ร้านนี้ใช่ไหมครับ อ่ามาดูว่าขายอะไรบ้างครับ
ยำส้นตีน ยำไก่ทอด ยำไก่แซ่บ ยำกุนเชียง ยำไส้กรอก ยำปูอัดญี่ปุ่น แล้วก็ยำรวมหมด ยำรวมมิตร ยำถั่วพู ยำตีนไก่ ยำไก่ยอ ยำหอยแครง ยำวุ้นเส้นโบราณ ยำวุ้นเส้น ยำมาม่า ยำเส้นแก้ว ยำยอดมะพร้าวยำเห็ดรวม ยำทะเล ยำหอยนางรม ยำกุ้งสด ยำ ยำกุ้งสุก ยำปลาหมึก ยำไข่แดง แล้วก็มีสุดท้ายนะครับ ยำไข่ต้ม ยำไข่เยี่ยวม้า ยำไข่เค็ม ยำกระเฉด ยำข้าวโพด ยำมะม่วงนะครับ
ทุกเมนูห้าสิบบาทหมดเลยนะครับ
ห้าสิบบาทนะครับ
สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสั่งยำหน่อยครับ
ครับผม
เอายำถั่วพูนะครับ
ครับผม อันนี้ผมมีของลูกค้าคิวหนึ่งก็จะเป็นยำถั่วพูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับครับ
อันนี้ของพี่เขาสั่งก็จะเป็นถั่วพูเหมือนกัน
วัตถุดิบมีมะม่วง
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
มะม่วงแครอทแล้วก็ข้าวโพดนะครับ อันนี้เห็ดนะครับ
เห็ดเข็มทองใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมครับ
อันนี้เส้นแก้วใช่ไหมครับ
ครับผมเส้นแก้ว ปกติวัตถุดิบจะเยอะกว่านี้
ครับ
มากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ของขึ้นราคา
โอ้ช่วงนี้ของขึ้นราคาเยอะเลยนะครับ
ต้องต้อง save ใช่ครับ อันนี้ถั่วพูแต่ที่ร้านจะจะต่างจากอ่า เมนู เมนูที่มันเป็น อ่าดั้งเดิมนิดนึงครับก็จะใส่รวมมิตรไปหมดเลย
ครับ
ดั้งเดิมเขาจะมีหมูสับแล้วก็กุ้งอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าของเราจะรวมมิตรให้หมดเลย แต่ลูกค้าไม่ทานอะไรก็บอกได้แต่อันนี้ลูกค้าทานทุกอย่าง
ใส่ครบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของพี่เผ็ดกลางปะครับ เผ็ดกลางเนาะ ถ้าเป็นถั่วพูก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มเฉพาะนิดนึง
ร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดประมาณห้าโมงเย็นทุกวันเลยครับก็ปิด
ถึง
ปิดก็ถ้าของไม่หมดจะปิดประมาณห้าทุ่มครึ่งครับ
ครับ
ครับผม แต่ลูกค้าในซอยก็จะน้อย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 ลงประมาณสัก สองทุ่มครึ่งก็จะไม่ค่อยมีลูกค้า สีแดงๆเนี่ยเป็นสีของพริกเผาครับแต่จะไม่เผ็ด ต้องเพิ่มพริก
ตรงนี้ร้านเท่มากเลยนะครับ
จะเอาลงแป๊บเดียวพอ
อันนี้ทำชุดเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมทำทีละชุดเลยครับ
ทำทีละชุดนะครับ
ครับผม เดี๋ยวมีท็อปหอมเจียวกับ อ่า ถั่วครับ
มีกุ้งด้วยนะครับ
หอมเจียว ถั่วลิสงนะครับ
กุ้ง
กุ้งแห้งนะครับกุ้งเล็กกุ้งฝอย
ตัวเล็กมากเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปของพี่เอาเผ็ดประมาณไหนครับ
เอาเผ็ด เอาเผ็ดเลยก็ได้ครับ
ครับผมแล้วก็ อันนี้มีไม่ใส่อะไรหรือว่าเลือกใส่ก็ได้นะครับเลือกได้เลยครับทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างเลยครับ
ได้ครับ เรียบร้อยครับพี่
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาจากทางเรือนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมาจะมาทางเดินเรือ
ครับ
เรือจะหมดประมาณสองทุ่มครึ่งก็จะเงียบลง แล้วก็จะได้ลูกค้าจากอพาร์ตเมนต์
อ่ะ
อพาร์ตเมนต์ในซอยครับ
ต่อไปคิวเรานะครับ
ครับผม
เขาอ่านว่าอะไรข้างในเมื่อกี้ครับ
เนี่ยทุกวันยันเที่ยงคืนช้าหมดอดเหี้ยนะครับ
โอ้
จริงๆชื่อร้านมันไม่ได้มาจากความไม่สุภาพนะครับมันมาจาก มันมาจากอ่า เริ่มมาจากอ่าสเก็ตรูปไอตัวเงินตัวทองอะครับแล้วก็เหมือนทุกคนก็เรียกมันว่าตัวเงินตัวทองผมก็เลย
ครับ
อยากเอามันมา นำโชคให้ที่ร้านนะครับทีนี้ ตัวชื่อก็อยากใช้ชื่อแท้ๆของเขาไปเลย
ครับ
อ่า ก็อยากใช้คำว่าเหี้ยไปเลยอะครับแล้วก็สั้นดี แต่ที่มามันจากมาจากรูปมากกว่าครับอยากใช้รูปประมาณนี้ ก็เลยสเก็ตรูปใหญ่มาเลย อ่าปูอัดเราไม่ได้ลวกครับ เราจะใส่สดไปเลยเพราะว่า เพราะว่ามันจะร่อนหมด นี่เราใส่ที่หลัง
ครับ
นี่จะใช้เป็นน้ำสต๊อกด้วยแล้วก็เอาเนื้อมาใช้กับยำด้วยครับจะใช้เป็นไก่บดแต่ใช้จะบดเนื้ออย่างเดียวเลยครับอย่างดี เพราะว่าตรงนี้จะเป็น อิสลามเยอะครับ ไม่ได้ใช้หมู
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
อ่าลูกค้าที่ร้านจะมีลูกค้าประจำเยอะครับก็จะจะแน่นช่วงค่ำๆทุกวันครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ขายดีนะครับแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าลูกค้าทั่วไปที่จะออกมา ออกมา จากการเดินทางทั่วไปอะครับไม่ค่อยมีก็จะเงียบลง เงียบเงียบลงจากเวลาเวลาเดินทางอะครับเพราะเรามีเรือ ก็จะได้แค่เวลาเดินเรือประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงถึงประมาณสองทุ่มครึ่งครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ขายดีเหมือนเดิมครับแต่ว่าแต่ว่าไม่เท่าไม่เท่าเดิมครับ ยอดจะหายไปบ้าง
ซอยรามยี่สิบเก้าในคนเยอะนะครับ
ครับ
ของกินก็เยอะด้วยนะครับ
แต่ถ้ามายุคก่อนโควิดนี้ก็ จะแน่นกว่านี้เยอะเลยครับ ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ หน้าทางด้านหน้านี่ตอนเย็นนี่ไม่มีที่ให้รถวิ่งเลยครับ อันนี้ผมผมไม่เก็บเงินได้ไหม ให้น้องให้น้อง
อ๋อให้ให้น้องฟรีนะครับ
ครับผม
ผมครับ
โอ้พี่เข้าใจดีมากเลยนะครับ
ผมครับ
ให้น้องครับ
อ่ะให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับคลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเคครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ขายได้รวยๆเฮงนะครับ
ครับผม
ครับ อ่ะเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับร้านยำเหี้ยนะครับ ท้ายซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ อยู่ท้ายซอยพอดีเลยนะครับตรงข้ามเฟรมลี่มาร์ทนะครับ